สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 13 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว 128 จิกนะครับผม iPhone 13 128 จิกสี StarLight นะครับผม สีที่หรูหรานะครับผม เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ผมก็ ว่าอย่างนั้นเหมือนกันเลยครับ <laughs> ดูสวยดีนะครับ ดูหรูหรามาเห่ามากเลยนะครับ ตัวนี้ผมติดฟิล์มไม่ใช่ฟิล์มสิ เป็นตัวเลนส์กันรอยให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อติดนะฮะ ติดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องบอกเลยว่าไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพนี่คือมือหนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ ให้ดูชัดๆไปเลยนะครับ สภาพนี่มือหนึ่งกันนะครับ ประกันนี่เหลือน่าจะเกือบปีนึงเลยนะครับ ขออนุญาตครับเป็นฝุ่น นะขออภัย ประกันนี่เหลือเกือบปีเลยนะครับ อีกไม่กี่วันก็ปีเลยประมาณนี้ <laughs> เครื่องนี่แบบสวยสดสดมากครับตัวนี้ฮะนี่นะฮะ ด้านหลังนี่เงางามแวบๆเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ติดฟิล์มหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ทั้งฟิล์มกล้องทั้งหน้าจอนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม โอเคมาดู แน่นอนนะครับ เครื่องใหม่ก็ต้องสุขภาพแบต 100% อยู่แล้วนะครับผมผ่านไปเลยนะฮะ จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ ปรับ two tone ได้ปกติเลยนะฮะนี่นะฮะ ชึบมาได้ไหมครับ นี่นะครับ ปรับ two tone ได้ปกติเลยเนาะ โอเค เอาแสงไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ มันจะสว่างเกินไปนะฮะ โอเค แล้วก็มาดูกันที่นี่นะฮะ เกี่ยวกับตัวเครื่องเขานะครับ เป็น iPhone 13 นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุนะครับ 128 GB นะครับผม ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่มา test กันเสียงกันสักนิดหนึ่งครับ test กันเสียง test เสียงกันเนี่ยจะผวนทำไมนะครับนี่นะฮะ มันต้องคมชัดอยู่แล้วนะครับ เพราะเครื่องใหม่มากนะครับ ไม่ต่างอะไรจากมือหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะก็เรียกว่าทุกฟังก์ชันทำงานได้หมดนะครับ มา test กันที่กล้องกันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ปรับซูมย่อขยายได้หมดนะครับ ทางหุบได้หมดเลยนะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับลองดูสักรูปหนึ่งนะครับ ปรับโฟกัสแสงได้ปกตินะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับ นี่นะฮะรูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้ขยายเต็มจอก็ใหญ่พอสมควรทีเดียวนะฮะ โอเคแล้วก็มาดูกันที่กล้องหน้านะครับ นี่กล้องหน้านะครับ ชึบเข้าให้นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะเห็นผมนิดนึงนะฮะ <laughs> แอบติดไปนิดนึงนะครับ ทำงานได้ปกติทุกฟังก์ชันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องใหม่มากๆนะฮะ โอเค ต่อไปก็มาดูที่อุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์แน่นอนนะครับ ก็ต้องครบกล่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับคู่มือแล้วครับ เข็มจิ้มซิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ คู่มือครบหมดเนาะ โอเค แล้วก็ นี่นะฮะ สายชาร์จเขานะครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ยังไม่ได้แกะมาใช้งานเลยนะครับ ใหม่ไหมล่ะครับ <laughs> ดูเครื่องก็รู้นะครับนี่นะครับ iPhone 13 นะครับผมนี่นะฮะ เป็นสี StarLight นะครับ 128 จิกนะครับ ดูวันปีผลิตได้ครับว่าใหม่จริงไม่ใหม่จริงนะฮะ คลิปนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับไปแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ